ต้องอวด skin หน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
เอ้ย skin โลหิตเนี่ย
นิวนิวนิว
นินนินนินไอสัตว์
นินนินนิน
นินมันยี่ห้อรองเท้าไม่ใช่เหรอ
นิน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 ซี
แนนแนน
<laughs>
รู้จักอยู่ยี่ห้อหนึ่ง
ไอ้เหี้ยชื่ออย่างเหี้ยเลย
อ้าว ทำไมด่า
แต่มันไม่ค่อยมีคนใส่แล้วมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่
คุณกัตแมนดูน้องอุ๋มอิ๋มใส่ชุดว่ายน้ำมันยังไงวันนี้
เฮ้ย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 
อยากดูครับ
อยู่ใน IG นะครับผม
การแมนไม่อยู่ หรือไม่ก็ปั่นจักรยานอยู่
<laughs>
อิ่มอิ่มอิ่มไหนวะ
ขอให้ล่วง
<laughs> รู้จัก
เรสเซล
ขอให้
แต่นินบาลานซ์
ร่วง
นินเลยนะ
นินบาลานซ์
เอาไว้ฟาดหน้ามึงเหรอนินบาลาส
<laughs> เขาไปตบปากมาไงสัส
ใจเย็นๆใจเย็น
<laughs> อยากใส่นินบาลานซ์แล้วไปเตะหน้ามึง
ๆแล้วทำไมมัน ทำไมวันนี้มึงหมด
มาแล้ว
อยากใส่หน้ามึงนะเข้าไปเตะคอนเวิร์ตอยากเจอเป็นเกเกะคอนเวิร์ตนะ
เตะคอนเวิร์ตทำไมวะน่ะคู่แข่งกันเหรอ
ยุ่งกับกูกูอยากจะเตะเหี้ยอะไรก็เรื่องของกู
จบแล้วจบแล้วทุกอย่างจบแล้วไอ้เหี้ย กัดกลางอีสปอร์ตไม่ได้ถือกำเนิดก็วันนี้แหละกูว่า
<laughs> เพราะมึงไม่ทำโลโก้ไงเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันมีงานมันต้องทำงาน
ที่อย่างเงี้ยทำงานในเด็กเหี้ยดูนั่งดู
<laughs>
twitch อะไรไอ้สัตว์
งานมันเยอะ
ใครเข้ามาวะ
ไอ้หนู
หนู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 
หนูอยู่ข้างหลังเรา
อยากใส่หน้ามึงแล้วก็ไปเตะคอนเวิร์ต
อยากใส่หน้ามันแล้วก็ไปเตะคามแล้วอีกสักหนึ่งที ใครอยู่ข้างหลังกู
เฮ้ยเดี๋ยว ฆ่ามันอีกนิดเดียวเอ้ย ไหนโชว์ skin กูยังไม่เห็น skin ต้องตีเลยสักตัว
สกินดำดำเขียวเนี่ย
เฮ้ย
ต้องงี้ดูวะชีต้า
เอ้เฮียนี่
อาคุงลืมใส่กางเกง
นี่ก็จบเดี๋ยวว่ากลายเป็นคุงตวยเลยนะกูบอกให้ถ้าลืมใส่กางเกง
<laughs>
เหมือนมึงไม่ได้พูดมาหลายวันแล้ว
<laughs> ผมพูดทุกวัน
กูมันไม่ตวยหรอกไอ้เหี้ยคนเราอ่ะ
ทางซ้าย
แม็กขี่ซ้าย
ก็ <laughs> ใช่ไง อยากใส่คำเลิฟแล้วก็ไปเตะหน้ามึง
Tell me that you coming
แน่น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 สิ
โอ้โห
อย่างนี้ต้องลาออกเลยผมบอกให้
ประท้วงใคร
<laughs> ทวงลุงตุ้นนะ
มันน่ารักเหรอมันคิดว่ามันตัวเองมันน่ารักมากขนาดไหน
ไม่รู้แม่งไอ้เนี่ยกูก็ต้องมานั่งฮัมเดี๋ยวเพลงแม่งเนี่ย เฮ้ยแตะพอยต์หน่อย
แต่ดูไม่มีใครโง่ตายหรอก
กูนั่นแหละออกไปพอดี
<laughs>
แลกกับมัน มัน
ยิงมาดีฟาร่าเนี่ยเออ
เออประตูฟาร่าทีดิ
ได้แล้วได้แล้ว
ปราทวงรุงตุนนะ
ไม่คิดว่ามันน่ารักเหรอ
ก็ใช้ได้อยู่ว่า
<laughs> จะไปซื้ออะไรล่ะคะ
จะไปซื้อข้าวผัดให้มึงอ่ะ ปลาล่าข้างบนขวา
ไปซื้อรถโขน
หมานหญิงปืนหมายเป็น
ฟาร่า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 
อ๋อ
ไม่เลงอ่ะ
ก็ได้ก็ไอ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 ้ก็
เฮ้ยมันปั่นมันปั่น
มันปั่นเจ๊งมันปั่นเจ๊ง
ปั่นยิงขอด้วยขอด้วยขอสมูทตี้แก้ว
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ชุบอีกแล้วเมอร์ซี่เราเป็นสายชุบ
ใครไม่รู้กูยิงมั่วซั่วไปหมด
สวยสวยเมอร์ซี่เราสายชุบอยู่แล้วคุณผู้ชม
เดือดไปวะ
ชัวร์
จัดติดจัดติด
ไม่จะติดลีกเลยสัส
เอ้ย
ไม่กี้อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยแม็กซี่อยู่ข้างหลังแม็กซี่อยู่ข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเออหัวแตกไปเวร
โอ้อะไรดนใจให้มึงยืนปะทะอย่างนั้นวะ
นี่ไงยิงฟาร่าได้อยู่เนี่ยโล่งๆกันเนี่ยมึงยิงไม่ตายเหรอวะ
จิตวิญญาณแห่ง ไม่ตายเพราะกูยิงข้างล่าง
ไม่ตายมึงก็เลี้ยงไม่โตดิวะเฮ้ย
ก็ใช่ดิ ตายไปแล้ว เปลี่ยนตำแหน่ง
เดี๋ยวก็ชุบเดี๋ยวแม่งก็ชุบอีดอกเนี่ย
มันชุบไม่เป็นหรอก ไอ้มันเข้าวาร์ปมาปะ ดูหน่อย
ไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้าก็ดีก็เลี้ยงไม่โตนะบอกให้ถ้าไม่เข้า
นี่ไง special attack
โอ้โห มันเอากูไปไกลเลยว่ะ
โอ้ย
มึงต้องจัดติดแล้วล่ะ
เอาเมอร์ซี่ข้างหลังดิโอ้ยไม่มีใคร
มึงต้องจัดติดไม่งั้นมึงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
ไอ้ฝั่งนู้นเหรอเออ เมอร์ซี่ยา
มันยังอยู่แถวนี้
โอ้ยมัน เยอะ
โอ้ยมันดูดเขาอะมันดูดขำเขา
ประท้วงลุงตุนนะ
เฮ้ยมันเห็นกู
จบไม่มีใครเฝ้าพ่อยก็เรียบร้อย
ยิงกันไอ้เหี้ย
ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา
โคโลโคดี้
โผล่ขึ้นมาหมาแล้ว เฮ้ยนิดเดียวเอง
โอ้ยอะไรดนใจให้มึงไปยืนแลกวะน่ะ
เอาก็ยืนแลกหรือว่าแลกแต้มไงปอนไม่เคยแลกทูพอยต์เหรอ
ยืนไม่ได้ยืนที่สองไง
อ่ะยิงมัน
โอ้ยปวดท้องอ่ะเข้าห้องน้ำได้ไหมอ่ะ ปวดท้องปวดท้อง
<laughs>
แล้ว ชิบหายแล้ว
มีคนอยู่หลังรถเป็นแม็กคีแม็กคีอยู่หลังรถหรือเปล่าใคร
ปวดขี้เข้าไปอย่างเงี้ยนะ
โอริโอริ
โอริโคโอโร
ยิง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 มัน
โอริคอนชาร์จ
โอ้ชิต
ฟาร่าอยู่ไหน
ใช่มองอะมอง
คนเหี้ยเล่นแล้วปวดขี้
เข้ามาแล้วนี่ไงแม็กคีแม็กคีแม็กคีแอบอยู่ข้างหลัง
จริงปวดท้องจริง
หลัง
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไม่คี
โอ้ไม่มีใครโง่ตายหรอก
ใช่ไม่คีโง่ ไม่รู้ซะมั่ง
โหจริงๆนี่
อีอูดเหี้ย
ว่าบ้านเตียนแห่งวอโรเซ่มันคือใคร
อะไรนะ
วอโรเซ่
<laughs>
คืออะไรวะ
เอาเขตวอโรเซ่ไงดึงมาสิครับดึงมากันมาดิครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับ
รู้จักแต่โร ซ่า
ก็มาดิครับ มาดิครับ
เฮ้ยมันบินแล้วมันบินแล้ว
ฟาร่าแอบเหมือนแอบเข้ามาข้างหลังเปล่าวะ
มาดิครับ
แอบมาหากูได้แหละโอ้ชิต
แล้วไม่เอะ พ่อเป็นมองกัดหรอวะเป็น impostor ไง ไม่มีใครมาตรงนี้ถอย
การชุบกันเกิดขึ้นนะครับผม
เหี้ย
ประท้วงลุงตุน ฟาร่าอยู่บนฟาร่ามันชุบขึ้นมาว้าว
จัดเฮียอะไร
มันแค้นมันแค้นบอกเลยว่าดอกนี้มันแค้น
มันแค้นเราสองคน <laughs> ยิงเมอร์ซี่ข้างบนเมอร์ซี่ข้างบน
จะตายแล้วจะตายแล้ว
เชอรีส
โอ้ย
โอ้ยเฮียฟาร่าอีสัตว์
กูไปทำอะไรให้มึงเออ
อะไรเยอะ
แม็กถอยมา
ฆ่าคอฆ่าแมว ช่วยด้วย
<laughs> กูไปฆ่าแม่มึงหรือไง
คุ้มคุ้มคุ้มได้โอริสาคุ้มคุ้ม
เป็นมวยทับตา
เฮ้ยถอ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 ยเมอร์ซี่วิ่งมาวิ่งมา
โอ้โห
เอ้า
โซ่คำเลิฟ
มันจุดมันดึงมันจะดึงกูมันจะเดียบเหรอ
มันใหญ่ฮีมันใหญ่ฮี
จะดึงกูมันจะดึงกูหรือเปล่าคำเลิฟ
ดึงกูแล้ว
เออไอ้นี่สองสามศพตลอดวะ
เออจริง ยังต่ำที่สอง น้องก็ชื่อ Magic Shop ไง
ใครก็ได้ใครก็ได้ไปกัน
ปั่นคุยแล้วหนาวะไอ้สัตว์ไอ้เหยิน เออซิงโคไนท์ไปก่อน5 ศพ การชุบกันเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับวันนี้ ว่ายังไงโอริเก้งของเรา ไอ้ข้างหลังใครเอ่ยทหารตายนะครับผม
ทหารผ่านศึก
ตอนนี้พบกับผมวินซี่มาวินมาแวะนะฮะ
ถูกต้องมิซี่ไว้ข้างบนเป็นฟาร่ากำลังยืนเหม่ออยู่ในย่ำผม
ต้องฟาร่ากำลัง
จับจ้อง
จะตายนะเว้ย
ไว้ที่ออมนิกซ์อย่างเรา
จะตายแล้วฟาร่าจะตายแล้ว
เรียบร้อย
ความตายเป็นเรื่องของ
ชุบอ่ะมีที่ชุบอ่ะ
อนาคต
ไงซิมเมตาซิมเมตา
เรียบร้อย
ตามมึง
ยังไง
ตามมึงตามมึงตามเอ้ย
ก็อดยูไม่ใช่พ่อฉัน
เมอร์ซี่แอบเว้ยเมอร์ซี่แอบอยู่
โอ้โห
จบพอยนี้จบ
ก็อดยูยิงไข่กูขนาดนี้ก็จบเลยวะ ปั่นมันไปให้หมดปั่นมันลงไปให้หมดบอส
ประท้วงลุงตุน
มันไม่ลงไปทำไมมันไม่
ไอ้เหี้ย เมอร์ซี่มัน
จัดนิดเลนฟอร์ม พอเราสามารถไปขี้ได้แล้วนะฮะหรือไปนานแล้ววะ
ยังอยู่หรือเปล่า อาจจะได้อยู่อีกสักตาหนึ่ง
เดี๋ยวเขาปวดขี้กลางเกมไปเลย